วาง ดูก็ลงไม่ได้เลยน้ำ
ตอนนี้รถวีโก้ยกสูง ครับวิ่งผ่านน้ำ นะครับเพื่อออกไปซื้อของให้กับชาวบ้าน มานะครับช่วยเหลือชาวบ้านนะครับหมู่ 4 ตำบล ศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ระดับน้ำค่อนข้างสูง นะครับ รถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับต้องใช้รถยกสูงอย่างเดียว นะครับที่เห็นด้านหน้านั้นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอาจจะเสีย นะครับตอนนี้วิ่งผ่านไม่ได้แล้วนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ